วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40-44 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 43-44 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40-44 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-43 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสค่ะ ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-42 องศาเซลเซียสค่ะ